ใกล้แล้วครับอีกอีกไม่อีกไม่กี่เดือนครับอีกไม่กี่เดือนครับก็ใกล้แล้วจะเป็นงานที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับผมแล้วก็เอ่อ เอ่อค่อนข้างเล็กเล็กมากๆใช่ก็แบบชิลๆครับเพิ่งได้มีการ fitting ได้ดูแบบอะไรกันไปก็ ดีครับเราพยายามที่จะให้มีความเป็นแบบเอาความเป็นอีสานเอ่อความเป็นไทยอะไรเงี้ยครับออกออกมาให้ได้เยอะๆแล้วก็ เอ่อพยายามที่จะใช้วัตถุดิบหรือเอ่ออะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ ตื่นเต้นปนแบบ คือเอ่อ คือเราพยายามเราผมเป็นคนที่ ที่จะชอบเตรียมอะไรให้มันลงตัวที่สุด เร็วที่สุด นะแต่มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะณตอนนี้อะไรเงี้ยครับก็ก็คือเราก็ต้องแบบว่าปล่อยวางมันไปอะไรเงี้ยก็จริง ๆ แล้วจริง ๆ ผู้ชายก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจริง ๆ ก็คงจะเอ่อปาร์ตี้กันเฮฮาสนุกสังสรรค์กันไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเห็นรูปแบบ <laughs> ของเพื่อนในย่ากับที่ญาญ่าทำไปแล้วเพื่อนๆทำไปแล้วอะไรเงี้ย ผมก็บอกเฮ้ยเอายังไงดีวะเนี่ย แค่เราได้แบบอยู่ด้วยกันนะครับไอความเป็นเด็กความแบบ ความมันๆมันก็แบบ มันก็มาเองอะครับ แบบเตะบอลชายหาดวิ่งไล่ถอดกางเกงกันอะไรเงี้ยมันแค่นั้นมันก็แบบ
ด้วย
มันก็มันแค่นั้นจริง
เราจะเห็นในรูปหรือเปล่า
ๆครับ อืมแต่ไม่มีรูปวิ่งไล่ถอดกางเกงนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องครับไม่มีไม่มี
อ่ะค่ะปีนี้มาถึงพี่ณเดชน์ออร่าเจ้าบ่าวออกมาแล้วค่ะ
เห็นว่าเดือนนี้จะทำพิธีขอนแก่นแล้ว
ครับ ไม่ใช่เดือนนี้ครับไม่ใช่เดือนนี้ไม่ใช่เดือนนี้ครับ
เห็นเห็นญาญ่าบอกให้มาญาญ่าบอกให้มาถามพี่ณเดชน์เองว่าเลิกยังไง
ใกล้แล้วใกล้แล้วฮะ <laughs>
ก็เลยก็เลยจะเลยถามดีกว่า
โอ้โยนมาให้อย่างนี้เลยโอเคครับก็จริงๆก็ใกล้แล้วครับอีกอีกไม่อีกไม่กี่เดือนครับ อีกไม่กี่เดือนครับก็ใกล้แล้ว
หรือสัปดาห์
เออไม่ถึงสัปไม่ไม่ไม่ครับหมายว่านานกว่านั้นครับ นานกว่านั้นครับนานกว่านั้นพอสมควรประมาณสองเดือนสามเดือนครับ
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ไปแล้วคะพี่ณเดชน์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อันนี้หมายถึง
การ์ดเกิดอะไรก็เรียกเรียกว่าครบหมดแล้วรายชื่อก็ครบหมดแล้วครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือเรื่องของอะไร
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือก็เดี๋ยวลงไปดูสถานที่ว่าเราต้องปรับตรงไหนบ้างให้มันเหมาะกับเอ่อการรับรองแขกอะไรเงี้ยครับ จริงๆแล้วที่ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างเล็กพอสมควรนะครับ ก็เอ่อจะมีญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งอีสานนะครับญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งน้องบางท่านนะครับ ผมเดินทางมาอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ผมแล้วก็เอ่อ เอ่อค่อนข้างเล็กเล็กมากๆใช่ก็แบบชิลๆครับ
อย่างพิธีที่ขอนแก่น
อาจจะไม่ได้เชิญทุกๆคนไปอะไรเงี้ยครับ
อย่างพิธีที่ขอนแก่นมันจะต้องมีพิธีอะไรที่มันเป็นของเรื่องท้องถิ่น
จริงๆมีเรื่องเอ่อการเรียกว่าเรียกว่าเป็นการบายศรีฮะ บายศรีสู่ขวัญผูกเสี่ยว ผูกฝ้ายข้อมือ รับขวัญจากเอ่อเอ่อพระเอ่อเหมือนครูพราหมณ์อะไรเงี้ยครับแล้วก็รับคำอวยพรจาก แขกผู้ใหญ่จากผู้แบบว่าที่แบบ เอ่อคอยดูแลเราคนในครอบครัวเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นพิธีเรียบง่ายครับ เสร็จตอนเช้าเสร็จก็ ทานรับประทานอาหารกันแล้วก็ แยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย
เรียบง่ายแต่ว่าได้ข่าวว่า เยอะมากนะ
ก็เยอะเยอะก็คือ
ใดๆอีก
จริงๆชุดก็เพิ่งได้มีการ fitting ได้ดูแบบอะไรกันไปก็ ดีครับเราพยายามที่จะให้มีความเป็นแบบเอาความเป็นอีสานเอ่อความเป็นไทยอะไรเงี้ยครับออกออกมาให้ได้เยอะๆแล้วก็ เอ่อพยายามที่จะใช้วัตถุดิบหรือเอ่ออะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
คือมีการใช้ผ้าไทย
อืม ใช่ครับใช่ใช่แต่ก็พยายามที่จะให้เป็นแนวอีสานมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ อืม
แสดงว่าการผลิตเขาก็คือต้องอยู่ในอะไรกันเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวเรื่องพิธีเอ่อเนี่ยครับเดี๋ยววันที่สิบห้าเนี่ยครับเดี๋ยวจะมีทางทีมได้เข้าไปคุยกับกับอาจารย์พราหมณ์ ก็จะรู้ว่า detail ที่จะต้องทำ เอ่อหนึ่งสองสามสี่ในงานพิธีเนี่ยมีอะไรมากเอ่อมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนั้นไปก็จะเว้นไปก็คือ
อืม เว้นไปแล้วก็รอไปนอร์เวย์เลย รอไปนอร์เวย์นอร์เวย์ก็ ก็ ก็เตรียมตัวกันอยู่
นอร์เวย์เสร็จก็กลับมาฉลอง
นอร์เวย์เสร็จก็กลับมาที่กรุงเทพครับ
ก็คือทั้งปีเลยนะครับหรือว่า
ทั้งปีไหมก็เกือบทั้งปีนะเออแต่มันก็มีเว้นแบบช่วงหนึ่งสองเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับก็พอให้ได้แบบได้พักกันด้วยอะไรเงี้ยครับอืมแต่ก็ไม่อยากทิ้งห่างเกินไปกลัวแบบมันจะแบบ เข้าใจไหมมันจะไม่ใช่ feel แล้วอ่ะเออ
แล้วความรู้สึกล่ะมันเป็น
ณวันณวันนี้มันคือเป็นยังไงความรู้สึกมันแบบ มันจะถึงแล้ว
energy energy ไหน
ตื่นเต้นปนแบบ คือเอ่อ คือเราพยายามเราผมเป็นคนที่ ที่จะชอบเตรียมอะไรให้มันลงตัวที่สุด เร็วที่สุด นะแต่มันก็มีหลายๆอย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะณตอนนี้อะไรเงี้ยครับก็ก็คือเราก็ต้องแบบว่าปล่อยวางมันไปอะไรเงี้ยญาญ่าเขาก็จะมีความแบบชิลกว่าเราก็จะแบบแบบมาแบบกังวลเองว่าเฮ้ยคือปกติผมต้องจัดชุดเสื้อผ้าก่อนจะเดินทางวันพรุ่งนี้เช้าก่อนนอนอะไรเงี้ยแต่บางอย่างที่เราแบบไม่สามารถควบคุมหรือจัดให้มันแบบ complete ได้จริงๆอะไรเงี้ยเราจะมีความแบบ แบบเหมือนแบบ วางไม่ลงคิดไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่มีอะไรทุกอย่างมันแบบทุกอย่างมัน control ได้ทุกอย่างมันแบบเตรียมไว้หมดแล้วอะไรเงี้ย อืมเฝ้ารอที่จะถึงวันนั้นอะไรเงี้ย
เอารอเอารอ
ใช่
เออ
เพราะเพราะวันนั้นถามญาญ่าเขาบอกว่าแฟนคลับไปร่วมงานปาร์ตี้เขาไม่ได้เขาไม่อยากให้ถ่ายทอดสด
อ่ะแล้ว
เราอยากเป็นตรงนั้นไหม
<laughs> มันกับ request
เออเขาบอกว่าอยากให้ถ่ายทอดสดอยากเห็นพิธีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เขาเลยอยากถามพี่ณเดชน์ว่าพี่ณเดชน์แบบจะมีการเออ
เป็นไปได้ไหม มันจะมีแบบ live live stream
โอ้โห ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูงานกรุงเทพก็ได้ครับผมเรางานกรุงเทพก็ก็เดี๋ยวคงถ้าถ้าพอมีโอกาสก็คงจะได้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 มาร่วมอะไรเงี้ยครับ อืม
อืมแล้วเป็นไงวันนั้นเขา จัดเต็มไปแล้วฉลองสละโสด
เราเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่ามา
เราก็ไปฉลองมาแล้วเหมือนกันครับผม
เอาเหรอ
เอาแล้วเดชน์ไปมาแล้วเหรอ
ครับ ไปมาแล้วครับ
ได้ข่าวว่าเราจัดแจงจองสถานที่เองหมดเลย
ผมเลือกเองครับว่าผมจะนอนที่ไหน
เป็นยังไงบ้างปกติเขาเพื่อนต้องจอง แต่ทำไมณเดชน์คือ
เพราะว่าคิววันทำงานผมอ่ะผมผมต้องเป็นคนเลือกวันที่ผมมาว่างจริงๆ
อ่า
คือถ้าใครไม่ว่างก็คือแล้วแต่ใครไปได้ไม่ได้ก็อีกทีนึงอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่เลย
คือผมก็บอกพี่หมากว่าผมว่างวันนี้ พี่จัดการที่เหลือให้หน่อยอะไรเงี้ยอ่า
อันนี้คือที่ภูเก็ต
ไปที่ภูเก็ตครับใช่ครับ
อ่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับของเรา
ก็จริงๆแล้วจริงๆผู้ชายก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจริงๆก็คงจะเอ่อปาร์ตี้กันเฮฮาสนุกสังสรรค์กันไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเห็นรูปแบบ <laughs> ของเพื่อนในย่ากับที่ญาญ่าทำไปแล้วเพื่อนๆทำไปแล้วอะไรเงี้ย
หวือหวามากเลยนะ
ผมก็บอกเฮ้ยเอายังไงดีวะเนี่ย <laughs> ต้องแบบไม่น้อยหน้านะอะไรเงี้ยครับต้องแบบเออแบบ แล้วก็เลยต้องมีช่างภาพไปด้วยอะไรเงี้ยครับมีช่างภาพไปเก็บบรรยากาศมีวิดีโอแต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแบบเราก็เลือกรูปสกรีนรูปอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวรอตัดต่อวิดีโอเสร็จก็คงจะมีโอกาส
อืมที่บอกว่าที่บอกว่าฝั่งเจ้าสาวเขาขนาดนั้นเรามองว่ายังไงบ้างหวือหวาเหรอ
ได้ได้แชร์ให้ดู ไม่ไม่ครับไม่ครับหมายถึงว่าแบบสวยรูปสวยอะไรอย่างเงี้ยเออดูน่ารักดูแบบดูเหมาะสมกับแบบเจ้าหญิงของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเออ
บอกว่าเราเราธรรมดาไม่ได้คือเราเพิ่มอะไรไปบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีเพิ่มก็มีออกออกเรือ
เรามีถอดเสื้อไหม
แล้วก็มีเพื่อน
มีถอดเสื้อไหม
เรามีถอดเสื้อไหม
อ๋ออันนั้นไม่ต้องห่วงครับผมถอดตั้งแต่ไปถึงแล้วฮะ <laughs> แล้วก็มีมีพลุ
เอา
เซอร์ไพรส์พลุมีเซอร์ไพรส์แบบว่าเป่าแบบพวกโชว์ไฟอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆก็แบบมีแบบเอาบอลลูนมาห้อยรูปญาญ่ามีแบบรูปแบบ กับเพื่อนๆในแต่ละคนที่ไปในทริปอะไรเงี้ยเป็นความทรงจำดีๆระหว่างแบบเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยครับ ก็น่ารักหวานๆครับโรแมนติก
จริงๆมีภาพตัดไหมเพราะญาญ่าเขากลัว
บอกว่า
เออฝั่งผู้ชายกลัวภาพตัด
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีตัดครับผม
กำลังนึกอยู่
<laughs>
กลับมาพร้อมสติสติ
ตัดเลย
สติสติ
เออ
พอกลับมาก็ทำงานเลยอ่ะเออ
เป็นไงบ้างกับพี่หมากเขาอวยพรเรายังไงบ้าง
พี่หมากก็ happy ครับพี่หมากก็จัดการทุกอย่างร้านอาหารเอ่อเรื่องแบบ เอ่อ agenda ของการแบบสังสรรค์อะไรเงี้ยทุกอย่างก็จัดการให้หมดอะไรเงี้ยครับจริงๆก็เพื่อนๆทุกคนก็ช่วยกันครับผมก็ถือว่าอิ่มครับจริงๆแล้ว สำหรับผมผู้ชายไม่มีอะไรมากครับแค่แค่เราได้แบบอยู่ด้วยกันนะครับไอความเป็นเด็กความแบบ ความมันๆมันก็แบบ มันก็มาเองครับ เตะบอลชายหาดวิ่งไล่ถอดกางเกงกันอะไรเงี้ยมันแค่นั้นมันก็แบบ
ด้วย
มันก็มันแค่นั้นจริงๆครับอืม
เราจะเห็นในรูปหรือเปล่า
เออโอเคก็คือเดี๋ยวรอปักหมุดดูเลยเนาะ
<laughs> เออแต่ไม่มีรูปวิ่งไล่ถอดกางเกงนะครับไม่ต้องไม่ต้องครับไม่มีไม่มี
แสดงว่าตอนนี้กำลังเลือกรูปที่มันสามารถ
ใช่ใช่ใช่
เผยแพร่ได้
เออ
แหม แต่ได้ข่าวว่า เดือนหน้าจะชาลีกำลังจะ restage
อ๋อโอเคใช่ครับใช่ก็มี reunion เอ่อรัชดาลัยครับผมจริงๆก็รวมเอาเอ่อละครเวทีหลายเรื่องมาก็จะเป็นการแบบเอ่อรวมเอ่อนักร้องเอ่อนักนักแสดงศิลปินครับผมที่เคยผ่านเวทีเอ่อรัชดาลัยมาแล้วอะไรเงี้ยครับมารวมกันเอ่ perform เป็นการแสดงที่แบบเรียกว่าเป็นกึ่งกึ่งโชว์กึ่งกึ่งคอนเสิร์ตกึ่งกึ่งละครเพลงอะไรเงี้ยครับก็ เป็นโปรเจกต์ ต้นปีนี้ครับผมที่จะให้ทุกคนได้มามามาร่วมสนุกกันครับผมก็ใครที่ว่างก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับ วันที่ หกถึงแปด มีนาคมนี้ที่รัชดาลัยเธียเตอร์ครับ
เอางี้แฟนชาลีก็ต้องคาดหวังได้สิคะ
ได้เห็นในสิ่งที่เคยเห็นมา
ผมไม่รู้ยังยังยังไม่แน่ใจบอกยังใบ้ไม่ได้ไงฮะต้องไปดูเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อ้าว
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้ามันมีภาพจำนั้น
แต่มีเซอร์ไพรส์แน่
สำหรับณเดชน์มีไหมภาพจำนั้นของชาลี
ๆมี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 
ได้เห็นแน่นอน
อะไรได้
สมมติถ้าต้องการ
จะมีในอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ
อ้าวเป็นเวอร์ชันไหน
ต้องไปดูครับต้องไปดู
เซอร์ไพรส์เหรอ
แบบใช่ครับจากหลังมือเป็นหน้ามืออะไรอย่างเงี้ยแบบ feel อย่างนั้นอะไรเงี้ยเออ
อุ้ยแรงมาก อืมแต่ก็รอนะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ